Betagro Recipes. Fresh, healthy, every day.
สวัสดีครับ วันนี้พบกับเจ๊ปุ๊กอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับเมนูซี่โครงหมูอบซอสบาร์บีคิวครับ ชิ้นส่วนหลักๆที่เราใช้คือชิ้นส่วนของหมู ปกติเราจะคุ้นเคยกับ ซี่โครงหมูที่สับเป็นเส้น แต่วันนี้จะเป็นซี่โครงหมูทั้งชิ้นนะครับ ตัดมาแล้วก็ตัดเป็นชิ้นส่วนตาม rib ก็คือเส้นกระดูก เอาแค่พอใช้งาน วันนี้ตัดมาเฉพาะประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ rib นะครับ มาดูในส่วนส่วนของส่วนผสมนะครับ ผงปรุงรสมีทั้งหมด สี่ อย่างนะครับ มีกระเทียมผสมกับพริกไทยดำ ผงปาปริก้าครับ ผงบาร์บีคิว แล้วก็ Cajun powder นะครับ ซอสต่างๆจะมีส่วนของหอมใหญ่ครับ กระเทียมสับ เม็ดมัสตาร์ดเม็ดนะครับ บรันดี มีน้ำมันมะกอก มีซอสพริกนิดหน่อยสำหรับเพิ่มความเผ็ดนะครับ แล้วก็ตัดรสชาติด้วยน้ำตาลทรายแดงนะครับ แล้วก็มีซอสมะเขือเทศครับ ketchup เรามาเริ่มจากการ ดูชิ้นหมูของเราก่อนนะครับ ชิ้นหมูถ้า มีกระดูกติดอยู่ อันนี้คือเขาตัดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวกระดูก ถ้ามีชิ้นส่วนของซี่โครงติดอยู่ ส่วนใหญ่เราจะตัด ส่วนของสันหลังซี่โครงออกไป เพื่อให้เป็นส่วนของ rib เห็นชัดเจนนะครับ อันนี้พักไว้ก่อน เรามาเริ่มขั้นตอนการเคี่ยวซอสเพื่อจะหมักหมูตัวนี้นะครับ ตั้งกระทะ ใส่น้ำมันเล็กน้อยในกระทะ ตามด้วย หอมใหญ่ครับ ผัดหอมใหญ่ให้พอสุกนะครับ แล้วที่เราเอาพวกผง อันนี้เป็นกระเทียมกับพริกไทยดำผัดลงไปนะครับ ผงปาปริก้าตามได้เลยครับ ก็บาร์บีคิว กาเจนครับ ผัดรวมกันจนให้มีกลิ่นหอมนะครับ หลังจากเราผัด จนเครื่องปรุงรสต่างๆมีกลิ่นหอมแล้วนะครับ เราจะใช้กระเทียมสับผสมลงไป เติมส่วนต่อไปครับ มาตัดแบบมีเมล็ดนะครับ ลงไปข้างใน หลังจากนั้นตามด้วยบรันดีเลยครับ จนบรันดีเริ่มแห้งนะครับ ตามด้วยซอสพริกสัก หนึ่งช้อนสองช้อนนะครับ เพื่อเพิ่มความเผ็ดสักเล็กน้อย แล้วก็ต่อด้วยซอสมะเขือเทศครับ แล้วก็เคี่ยวจนหอมกับกระเทียมสุกนะครับ ระหว่างนั้นเติมสต๊อกไก่ลงไปนิดหน่อย ตัดรสชาติความเผ็ดแล้วก็ความร้อนนิดหน่อยด้วยน้ำตาลทรายครับ วันนี้ผมเลือกใช้น้ำตาลทรายแดงนะครับ เพื่อเพิ่มสีหลังจากเราอบเสร็จแล้วสีเขาจะเป็นสีน้ำตาลสวย พอน้ำตาลทรายละลายปุ๊บ เป็นว่าซอสบาร์บีคิวเราเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากเราผัดซอสบาร์บีคิวเสร็จนะครับขั้นตอนต่อมาเราจะเอาซอสที่ได้มาหมักกับตัวซี่โครงหมูที่เราเลือกแล้วก็แต่งไว้เรียบร้อยนะครับ หมักทิ้งไว้ถ้าจะให้รสชาติซึมเข้าเนื้อจริงๆนะควรจะเป็นหนึ่งคืนล่วงหน้าก่อนเราอบนะครับหรือถ้าไม่มีเวลาจริงๆก่อนล่วงหน้าอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงถึงสองชั่วโมงครับ หลังจากเราหมักหมูทิ้งไว้หนึ่งคืนเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะมีแผ่นอลูมิเนียมฟอยล์อย่างนี้ครับ เอาชิ้นหมูที่หมัก วางแล้วก็ทาซอสด้านบนไว้นะครับ ห่อครับ จากนั้นนำเข้าเตาอบ ไฟอุณหภูมิหนึ่งร้อยแปดสิบองศา นานเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงครึ่งทั้งนี้ขึ้นอยู่กับขนาดและชิ้นหมูที่เราตัดนะครับ หลังจากเราอบเรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตจากชิ้นหมูที่สุกนะครับกระดูกเมื่อกี้ตอนชิ้นส่วนหมูเนื้อจะคุมกระดูกทั้งชิ้นอยู่ตอนนี้กระดูกกับเนื้อเริ่มแยกกันแล้วครับ เช็คง่ายๆครับความนุ่มของมัน ดึงกระดูกขึ้นมาครับ ถ้าเมื่อไหร่แบบจับง่ายๆแล้วหลุด นี่แสดงว่าสุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับนุ่มแน่นอน ขั้นตอนต่อไปนะครับหลังจากนี้เราเสร็จแล้ว เตรียมผักที่จะทาน คู่กันนะครับจะมี ข้าวโพดอ่อนบรอกโคลี แล้วก็มะเขือเทศ หลังจากกระทะร้อนนะครับใส่น้ำมันมะกอกเล็กน้อย ไปก่อน เราจะเริ่มจากการ ผัดมะเขือเทศนี้ก่อนนะครับ ผัดจนกระทั่งเขามีสี นะครับเพราะปกติมะเขือเทศเราทานสดได้อยู่แล้วแต่ครั้งนี้ต้องการสีให้เวลาเสิร์ฟลงมาอารมณ์เป็นเหมือนบาร์บีคิว ครับ ตัวข้าวโพดอ่อนที่เราลวกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับใส่ลงไป แล้วก็สุดท้ายเป็นบรอกโคลีครับ อันนี้ไม่ต้องผัดนานหลังจากเราใส่บรอกโคลีเพราะว่าเราเอาไปลวกเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็สุกผัดแค่พอเข้ากัน โอเค ใส่จานพักไว้นะครับ ทีนี้ ลงจานนะครับ เราจะใช้ ชิ้นหมูที่เราอบ เรียบร้อยครับสำหรับเมนู ซี่โครงหมูอบซอสบาร์บีคิวครับสำหรับเมนูนี้เป็นเมนู special บนโต๊ะอาหารสำหรับใช้ทานกับเพื่อนๆในงานปาร์ตี้นะครับเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ ทุกคนชื่นชอบครับ
Betagro Quality for Life.